จะเป็นยังไงถ้าเหลือผู้ชายเพียงสองคนบนโลก SEKMISJA เรื่องราวเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แม็กและอันเบิร์ต พวกเขาอาสาสมัครที่จะทดลองการแช่แข็งมนุษย์เป็นกลุ่มแรก ถ้าการทดลองครั้งนี้สำเร็จ มนุษย์จะสามารถแช่แข็งตัวเองและตื่นมาอีกครั้งในยุคที่ตัวเองต้องการได้ แม็กทำเพราะอยากแสวงหาการผจญภัยใหม่ๆ แล้วก็จะได้อยู่ห่างภรรยาและลูกสักพักด้วย ส่วนอันเบิร์ตก็เป็นนักชีววิทยาที่อยากจะมีชื่อจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ทั้งสองได้เตรียมตัวและเข้าไปในถังแช่แข็งที่ถูกสร้างโดยศาสตราจารย์วิกเตอร์ เขาคือนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลที่มีผลงานโดดเด่นมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการทำให้ลิงมีความฉลาดได้เทียบเท่ามนุษย์ แม็กกับอันเบิร์ตก็เลยสบายใจได้กึ่งหนึ่งว่าจะไม่ตายคาเครื่อง การทดลองแช่แข็งครั้งนี้จะใช้เวลา สาม ปี และหลังจากนั้นแม็กและอันเบิร์ตจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น การทดลองได้เริ่มต้นขึ้น โดยที่มีสายตาของคนทั้งโลกกำลังจับจ้อง เวลาได้ผ่านไป ทั้งสองได้ถูกปลุกขึ้นมาตามแผนที่วางไว้ พอตื่นมา ทั้งสองก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ทั้งอาหารอร่อยๆ แถมคนที่คอยมาดูแลก็มีแต่สาวๆอีก เธอคนนี้ชื่อลาเมีย เธอเป็นผู้ดูแลที่มีหน้าที่จับตาดูทั้งสอง เวลาผ่านมาสามวัน อันเบิร์ตและแม็กก็ได้ขอพบศาสตราจารย์คูเปอร์ แต่พวกเขาก็ต้องช็อก เพราะไม่มีใครเลยที่รู้จักเขา ทั้งสองถึงกับงง นี่มันเกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์หญิงเองก็ได้เข้ามาอธิบายกับพวกเขา เมื่อหลายปีก่อน มันได้เกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น และจากเหตุการณ์นั้น มันก็ทำให้ผู้ชายทั้งโลกสูญพันธุ์ไป ปีนี้คือปี สองพันสี่สิบสี่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่ได้หลับไปสามปี ตอนแรกทั้งสองก็ไม่เชื่อ นี่คงเป็นแค่การล้อเล่น พวกเขาจึงพยายามจะออกไปจากห้อง แต่เมื่อเปิดประตู ทั้งสองก็ได้ถูกไฟช็อต คืนนั้น แม็กกับอันเบิร์ตก็แทบจะสติแตก ลาเมียเลยพยายามพูดคุยเพื่อให้พวกเขาสบายใจขึ้น เธอบอกว่าหลังการสูญพันธุ์ของผู้ชาย นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบวิธีสืบพันธุ์แบบใหม่ แต่เด็กที่เกิดมาก็จะเป็นเพศหญิงอยู่ดี ทั้งสองดูทีวีเพื่อคลายเครียด แต่แล้วแม็กก็พูดขึ้น เขาเห็นผู้หญิงที่นี่ถอดเสื้อผ้าเดินโป๊กันแบบโจ่งแจ้ง นี่มันอาจจะดีก็ได้ บางทีเราอาจมีเมียสิบยี่สิบคนได้เลยด้วยซ้ำ พอลาเมียนำอาหารมาให้ แม็กก็ได้เข้าไปจูบเธอทันที เธอถึงกับทำตัวไม่ถูก มีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น ความรู้สึกที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่เธอก็ได้ป้องกันตัวโดยการจับเขาทุ่ม หลายวันต่อมา ทั้งสองได้ถูกเชิญไปพบนายพลหญิง เธอคือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกแห่งนี้ และพวกเขาก็พบว่าไม่ใช่เพียงแค่คน สัตว์ หรือแม้แต่ทุกอย่างที่มีเพศ นิวเคลียร์ก็ได้ทำลายเพศชายของพวกนั้นไปจนหมด นิวเคลียร์นั้นถูกคิดค้นโดยศาสตราจารย์วิกเตอร์ มันถูกเรียกว่า M-Bomb มันถูกออกแบบให้ยับยั้งยีนของเพศชาย เมื่อเพศชายไม่เหลือ ประเทศนั้นๆก็จะอ่อนแอลงและแพ้ในการสงคราม แต่ว่าในการทดลองมันกลับรุนแรงกว่าที่คาดไว้ มันรุนแรงระดับที่ว่าทำให้ทุกอย่างที่เป็นเพศชายบนโลกสูญพันธุ์ไปเลยทีเดียว พอได้ยินแบบนั้น แม็กก็เสนอตัวที่จะเป็นพ่อพันธุ์ให้ เดี๋ยวเขาจะจ้ำบะกับสาวๆและผลิตผู้ชายออกมาให้ใหม่เอง แต่กองทัพหญิงกลับไม่เห็นด้วย ตลอดมาในอดีต เพศหญิงถูกกดขี่ข่มเหงมาตลอด พวกเธอจึงไม่ต้องการให้ผู้ชายกลับมาอีก ทั้งสองก็เลยถูกโยนกลับไปที่ห้องขัง ตัดมาที่ลาเมีย เธอไม่สามารถสลัดความรู้สึกที่โดนแม็กจูบไปได้ ลาเมียจึงได้ค้นหาผู้หญิงที่แก่ที่สุดที่มีในระบบ เธอจะได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชาย ลาเมียมาหาหญิงแก่คนหนึ่ง เธอได้ถามว่าผู้ชายนั้นแย่แบบที่กองทัพบอกจริงหรือเปล่า หญิงแก่ก็บอกว่าจริง แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนั้น สำหรับเธอแล้ว ถ้านำผู้ชายกลับมาได้มันคงจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยทีเดียว กลับมาที่สองหนุ่ม พวกเขาได้เจอกับสายไฟในห้องขัง พวกเขาเลยคิดแผนการหนีขึ้นมาได้ พวกเขาทำให้กระแสไฟมันช็อต และในขณะที่ไฟดับ พวกเขาก็รีบหนีออกมา แต่สุดท้าย พวกเขาก็ถูกจับได้และลากกลับไปขังอยู่ดี การหลบหนีทำให้กองทัพโกรธอย่างมาก แต่เพื่อแสดงว่าผู้หญิงไม่ได้ป่าเถื่อนแบบผู้ชาย กองทัพจึงจะไม่ฆ่าพวกเขา หากว่าพวกเขายอมแปลงเพศและกลายมาเป็นผู้หญิง แต่ทั้งสองก็ปฏิเสธ พวกเขายอมตายดีกว่าจะต้องไปแปลงเพศ พอพูดแบบนั้น เพดานก็ได้เปิดออก ตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขาถูกจับตามองโดยสภาหญิงนับร้อย และตอนนี้พวกเธอก็กำลังประชุมกันว่าจะเอายังไงกับทั้งสองดี กองทัพและสภาเถียงกันอย่างหนัก แต่แม็กกับอันเบิร์ตก็ได้ใช้จังหวะนั้นในการหนี ระหว่างทางแม็กก็ได้เจอผู้หญิงกำลังแก้ผ้าว่ายน้ำแบบคือลือ แต่อันเบิร์ตก็ลากเขาไปเพราะไม่อยากโดนจับได้แบบรอบก่อน ทั้งสองหนีผ่านทางช่องทิ้งขยะออกมาได้ ด้านนอกมันมีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ พวกเธอแยกออกมาเพราะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของแม่ทัพหญิง ระหว่างที่เพลินกับการดูผู้หญิงสองคนจูบกัน พวกเขาก็ถูกจับไปอีกจนได้ แต่ตอนนั้นกองทัพก็ออกมาซะก่อน มันเลยเกิดการจลาจลขึ้น สองใช้โอกาสนั้นหนีออกมาจนได้เจอลาเมีย เธอได้บอกกับพวกเขาว่าพื้นที่นี้จริงๆแล้วมันคือใต้ดิน พื้นที่ด้านบนหลังการระเบิดของนิวเคลียร์ทุกอย่างก็ถูกทำลายอย่างไม่เหลือซากกัมมันตรังสีได้แพร่กระจายไปทั่ว แม่ทัพหญิงจึงได้พาผู้หญิงที่เหลือย้ายมาอยู่ใต้ดินหลังจากนั้น แต่ยังไม่ทันพูดจบ กองทัพก็ตามมาเจอและจับพวกเขาไปอีก แม็กและอันเบิร์ตถูกมัดติดไว้กับเตียง หมอคนหนึ่งได้เข้ามาหาพวกเขา แม็กรู้สึกคุ้นหน้าหมอคนนั้น ซึ่งความจริงแล้วเธอคือลูกสาวของเขานั่นเอง เธอเกลียดเขาที่ทิ้งเธอกับแม่ไป ตอนนี้เธอจะล้างแค้นเขาให้สาสม พวกเขากำลังจะถูกผ่าตัดแยกส่วน แต่ว่าลาเมียก็มาช่วยพวกเขาไว้ได้ทัน อันเบิร์ตสลบไปเพราะฤทธิ์ยา เขาฝันว่าเขาตื่นมาจากการหลับสามปี แต่ลาเมียก็ฉีดยาและปลุกเขากลับมาได้ทัน ทั้งสามสวมชุดกันรังสีเพื่อขึ้นไปด้านบน ตอนแรก กาดก็ไม่ยอมบอกรหัส แม็กและอันเบิร์ตคิดว่าพวกเขาจะถูกจับกลับไปรอบที่ร้าน แม็กก็เลยด่าเป็นคำหยาบออกมา แต่จู่ๆประตูก็เปิด กลายเป็นว่าคำด่ามันคือรหัสเปิดประตูซะงั้น ทั้งสามขึ้นมายังบนพื้นโลกได้แล้ว แม็กเดินไปเรื่อยๆจนเดินชนบางอย่างเข้า เขาใช้มีดผ่ามันและได้พบความจริงสุดช็อก พื้นโลกไม่ได้ถูกทำลาย ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพปกติ ที่พวกเขาเห็นมาตลอดมันเป็นแค่พื้นที่ที่ถูกสร้างขึ้น ตอนแรกพวกเขานึกว่าจะต้องตายเพราะออกซิเจนหมดซะแล้ว แต่พวกเขาก็เห็นนกที่บินอยู่ นั่นหมายความว่าที่นี่มีออกซิเจน พวกเขาเลยถอดชุดออกแล้วหัวเราะด้วยความดีใจ ทั้งสามเดินมาเรื่อยๆจนเจอบ้านหลังหนึ่งเข้า ที่นั่นมีของใช้และอาหารมากมาย พวกเขาเลยเอาอาหารมานั่งกินกันอย่างสบายใจ ทางด้านกองทัพ พวกเธอส่งเอมม่าเพื่อนของลาเมียไปดูบนพื้นโลก เผื่อว่าทั้งสามจะอยู่บนนั้น แต่เธอก็ถึงกับช็อกเมื่อได้รู้ความจริงเรื่องโลกด้านบน เอมม่ามาเจอทั้งสามเข้า แต่ยังไม่ทันทำอะไร เธอก็ขาดอากาศหายใจซะก่อนเพราะอากาศในชุดหมด พอเห็นแบบนั้น อันเบิร์ตเลยรีบเข้าไปช่วยผายปอด พอฟื้นขึ้น เอมม่าก็รู้สึกหลงรักอันเบิร์ตในทันที และในที่สุดทั้งสี่ก็ได้จ้ำบะกัน พอเสร็จภารกิจสาวๆก็ไปอาบน้ำ จู่ๆ แม็กกับอันเบิร์ตก็ได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเดินมา นั่นคงจะเป็นเจ้าของบ้าน ทั้งสองเข้าจัดการเจ้าของบ้านทันที พวกเขาต่อสู้กันจนเสื้อเจ้าของบ้านขาด ปรากฏว่าเจ้าของบ้านก็คือแม่ทัพหญิง และยิ่งไปกว่านั้น เขาไม่ใช่ผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้ชาย เขาไม่มีทางเลือกเลยยอมบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังสงครามนิวเคลียร์ ผู้ชายได้สูญพันธุ์ไปจริงๆ ในตอนนั้นเขาอายุสี่ขวบ เด็กที่เหลือส่วนมากจะถูกนำไปแปลงเพศ แต่ว่าแม่ได้ปลอมตัวและซ่อนเขาไว้ เขาไปเข้ากองทัพเพื่อสอดแนม แต่ว่ากลับโดนเลือกเป็นนายพลสูงสุดซะงั้น เขาตัดสินใจสร้างหลุมนั้นขึ้นและกุเรื่องรังสี เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้หญิงทำอะไรบ้าๆแบบในอดีตอีก พอเห็นว่าเขาไม่ได้เลวร้ายอะไร แม็กกับอันเบิร์ตเลยตกลงกับนายพล ว่าพวกเขาจะปิดปากเงียบถ้านายพลยกบ้านนี้ให้ นายพลเองก็รีบตกลงรับข้อเสนอทันทีด้วยความเต็มใจ ในเวลาต่อมา แม็กและอันเบิร์ตได้ศึกษาและพยายามกู้คืนเพศชายกลับมาอีกครั้ง หลายเดือนต่อมา ในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จ ต่อให้กองทัพใต้ดินใช้การผสมแบบใหม่ เด็กผู้ชายก็จะเกิดมาอยู่ดี และเรื่องราวก็จบลงแค่นี้ครับ